อ่ะเริ่ม
เดี๋ยวเฮ้ยเอาใหม่ก่อนอ่า สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้พบกับแม่พาทำ แม่จะพาทำแกงผักหวานป่า นะคะเนี่ยเก็บจากสวนหลังบ้านเราเนี่ยแหละ ปลูกไว้คุณยายพาปลูกไว้ตั้งแต่ หลายปีแล้วแหละค่ะอืมตอนนี้ก็ได้เก็บมาแกงแล้วช่วงพอฝนลงผักหวานก็เริ่มอ่าผลิยอด จะเป็นผักพื้นบ้านเนี่ยมีวิตามินมีทุกอย่าง ที่ได้ในนี้ นะเป็นพืชผักสีเขียวหากินได้ ในตาม ท้องนา หรือว่าตามโคกป่าบ้านเราที่ ที่พบเจอเนี่ยนะตามภาคอีสานเราเนี่ยมีผักหวานป่า นะคะ ก็จะแกงแบบสมัยโบราณ นะปู่ย่าตายาย นะสอนเรามา ขั้นตอนในการทำก็จะมีวัตถุดิบนะวัตถุดิบในเครื่องแกงก็จะมีพริกแห้ง
อ่า
นะ มีเกลือป่น เกลือป่นแล้วก็ คนโบราณเนี่ยส่วนมากจะใช้เกลือทะเลนะเกลือทะเล จะทำให้รสชาติอร่อยแล้วก็จะมีใส่ตะไคร้เล็กน้อยนะคะไม่ใส่เยอะเพราะว่า แกงมันก็จะส่งกลิ่นที่จะฉุนเกินไป ก็จะมีหอมแดงและกระเทียม น้อยกว่าหอมนะน้อย บางบางบางคนจะไม่ใส่ใส่เฉพาะหอมแดงนะคะแต่ว่าก็ใส่เล็กน้อยแล้วก็จะหอมแดงนี่จะมากกว่าแล้วก็จะมี พระเอกเขาก็คือผักหวานป่า
อันนั้นล่ะนั่นล่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลา
นั่นนั่นนั่น
นะคะ อ่าแล้วก็เราจะใส่ที่ชูรสรสชาติที่เอ่อ เป็นคนโบราณชอบโดยเฉพาะในคนโคราชอ่าผักหวานป่านี่ อร่อยก็ต้องของโคราชนะคะของโคราชบ้านเราเนี่ยแล้วก็ใส่ปลาทูหอม เครื่องแกง นะแล้วก็ อย่าง อื่นบางคนก็จะใส่เป็นมีไข่มดแดงแต่อันนี้จะเป็นสูตรที่ว่าใส่เฉพาะปลาทูหอมนะ นี่ค่ะเครื่องแกงต่อไปแล้วก็เราจะเตรียมเครื่องแกงกันนะคะเราก็จะมาตำพริกแกงซะก่อนนะคะแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปแล้วก็เกลือป่น นะคะเกลือ เป็นเกลือเนี่ยแล้วก็ อ่า ก็ ตาม ให้ละเอียด ยังไม่ยังไม่ยังไม่ต้องใส่หอมใส่กระเทียมเพราะว่ามันจะทำให้ อ่า มันจะกระเด็นออกมา เข้าตานะคะ เราเอาโขลกพริกให้มัน ละเอียดสักนิดหนึ่งก่อน อันนี้สูตรดั้งเดิมเลยนะคะเนี่ยวันนี้ลูกค้าสั่งเยอะหน่อย ต้องรีบทำ <laughs> เขาไม่ค่อยกล้าออกจากบ้าน <laughs> ก็ไม่หาไม่หากินกันเองเพราะว่าก็กลัวโควิด เราก็กลัวเหมือนกันเนี่ย เราก็ไม่ไปไหนแต่ว่าเราก็เออกินพืชผักพื้นบ้านผักสมุนไพร เพื่อ สร้างภูมิต้านทานในร่างกายของเรา เพราะว่าเราก็แก่แล้ว อ่า แล้วเราก็จะมาใส่ นี้ลงไปใส่ตะไคร้เล็กน้อย เพื่อส่งเสริมรสชาติให้มันแซ่บ ตามสูตร ของคุณยายสอนมา <laughs> มันเข้ากันนั่นแล้วเราก็มาใส่ขั้นตอนก็ กระเทียมลงไปเราก็ยังไม่ใส่ไปทั้งหมดหอมแดงยังไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่ามันจะทำให้กระเด็นเข้าลูกตาเข้าหูเข้าตาเขา แล้วตามมาขั้นสุดท้ายก็เอาหอมแดง นะคะ หอมแดง หอมแดงนี้อ่ะ หอมแดงเราจะใส่เยอะหน่อย อย่างเครื่องปรุงเราก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้เหมือนกันเพราะว่าหอมแดงก็ในแก้หวัด กระเทียมก็ลดความดันนะคะ สำหรับคนที่ มีความดันก็กระเทียมหัวหอมนี่ก็แก้หวัด เดี๋ยวนี้สบายค่ะผักหวานนี่เดินไปหลังบ้านเก็บตั้งหม้อแกงไว้ได้เลย กินสดๆ ถ้าค้างคืนก็ไม่อร่อยยอดมันจะแข็งยิ่งไปพรมน้ำแล้วมันก็ไม่อร่อยนะคะผักหวานเนี่ย ขึ้นชื่อนะคะผักหวาน ที่โคราชโดยเฉพาะผักหวานห้วยแถลง อันนี้พัน ไข่เต่า ยอดเหลืองขาว สวย น่ารับประทานค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งเยอะด้วย ถ้าตอนเย็น <laughs> ต้องรีบหน่อย อ่าเมื่อได้ที่แล้วเราก็จะใส่ เดี๋ยวแม่ขอไปเอาช้อนก่อนนะเนี่ยเพราะว่า ต้องใส่เนื้อปลาทูลงไปค่ะ เราก็จะใส่เนื้อปลาทูลงไปในพริกแกงด้วยนะคะ นี่เนื้อปลาทูเค็มเนี่ย ปลาทูเค็มซึ่งเป็นปลาทูหอมนะคะ อันนี้สูตรดั้งเดิมเลย นะคะ ก็โขลกเข้าไป ให้มันเข้ากัน นี่ค่ะ พริกก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ถ้าละเอียดมากมันก็มันบางทีมันก็ดูไม่น่าทาน ไม่น่ารับประทาน นี่ก็ส่งกลิ่นหอมแล้ว หอมเอาไปถึงผู้ชมหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเตรียมที่จะตั้งหม้อแกงกันเลยนะคะ เตรียมแล้วนะคะ โอ้ ลม พายุมันมาปะทะกันลมมันจะแรงหน่อยต้อง เอา กันลมสักนิดเนาะ นะ ก็จะทำ แล้วเราให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาใส่พริก แกงลงไป นะคะ ผักหวานที่เราต้องใช้ เพราะว่าลูกค้าเขาสั่ง เราต้องเตรียมให้พอนะคะ เราก็จะ เอาก้านแข็งๆออกนะคะ แล้วก็ทำ ยอดมันให้สั้นลงเป็นพอคำ นะคะ ทีนี้ก็จะล้างน้ำ เอาฝุ่นออกสักนิดนึง เพื่อความสะอาด น่าทาน นะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือด
ไหนล่างน้ำต้มเหรอ
ไปล้างน้ำนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพ รับประทานได้ ได้ที่แล้ว เราก็ พร้อมเสิร์ฟ และตอนนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วนะคะเนี่ย ชิมแล้วค่ะ อร่อย มันยังคงสูตรดั้งเดิมอยู่นะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเติมอะไรเลย รสชาติ อร่อยมาก น่าอร่อย เดี๋ยวจะ พา ไปชิมนะคะ อ่า เรามาชิมกันนะคะ มาลองชิมดู อาหารเย็นวันนี้นะคะเนี่ย ก็จะเป็นผัก ผักกับโปรตีนส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่เน้นแป้งเลยนะคะ นะคะ อืม อืม รสชาติยังเหมือนเดิมค่ะ อร่อยมาก เนี่ยค่ะ สูตรดั้งเดิม
อืม
นะคะ ทานด้วยกันนะคะ แกงผักหวานป่านะคะ ที่แม่พาทำก็ อร่อยแซ่บ แล้วก็คราวต่อไปวันต่อไปเดี๋ยวแม่จะพาทำอย่าง อาหารอย่างอื่นนะคะ อ่า ถ้า อ่า ทุกท่านชอบนะคะ ที่แม่พาทำเนี่ยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้แม่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ
ติดตามด้วย
บ๊ายบาย